ภาษาหมอ versus ภาษาคนไข้ คนไข้มีภาวะคิ้วตกและมีหนังตาเกินนะคะ คนไข้มีภาวะ brow ptosis ร่วมกับ dermatochalasis ค่ะ คนไข้เนี่ยจะต้องทำการยกคิ้วขึ้นนะคะ เพื่อปรับระยะคิ้วกับตาให้เหมาะสม ร่วมกับมีการตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วเพื่อทำให้คิ้วของเราเนี่ยไม่กลับมาตกในอนาคตค่ะ แนะนำนะคะให้คนไข้เนี่ยทำ endoscopic brow lift เพื่อปรับระยะตรง brow fat span ร่วมกับการตัดกล้ามเนื้อ corrugator และ procerus muscle นะคะ เพื่อทำไม่ให้เกิดภาวะ brow ptosis กลับมาในอนาคตค่ะ คนไข้มีภาวะตาลึกร่วมกับมีแก้มที่ห้อยลงมาเลยทำให้กรอบหน้าไม่ชัดค่ะ คนไข้มีภาวะ periorbital hollowing ร่วมกับมี jowling นะคะ เพราะว่าเกิดบริเวณ mid face descent ลงมาค่ะ คนไข้มีภาวะคางสองชั้น หมอแนะนำให้ทำการดูดไขมันกรอบหน้าร่วมกับการตัดยกกระชับเหนียงค่ะ หมอแนะนำให้คนไข้ทำตัว liposuction ตรงบริเวณ submental area นะคะ ร่วมกับการทำ subplatysmaplasty ค่ะ คนไข้นะคะมีภาวะใบหน้าหย่อนคล้อยทั้งใบหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นภาวะคิ้วตก ภาวะหนังตาเกิน ร่วมกับถุงใต้ตา รวมถึงมีภาวะร่องแก้มและร่องน้ำหมากจนทำให้เกิดกระเปาะแก้มห้อย และที่สำคัญก็คือมีภาวะคอที่ดูหย่อนคล้อยด้วยค่ะ หมอแนะนำให้ทำตัวส่องกล้องยกคิ้ว ร่วมกับการเก็บยกกระชับหนังตาทำถุงใต้ตา ยกกระชับหน้าและยกกระชับลำคอค่ะ คนไข้มีภาวะ severe skin laxity จนทำให้เกิด brow ptosis ร่วมกับมี skin dermatochalasis ร่วมกับมีถุงใต้ตาล่างที่เป็น baggy eyelid ค่ะ และมีภาวะ severe laxity ตรงบริเวณหน้า จนทำให้เกิด nasolabial fold marionette line jowling และทำให้เกิด neck skin laxity นะคะ หมอแนะนำให้ทำ endoscopic brow lift ร่วมกับการทำ sub brow lift และทำ lower blepharoplasty และทำ full face lift โดยดึงกระชับชั้น S M A S และทำ neck contouring โดยทำเทคนิค platysmaplasty ค่ะ